คุณลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าวันนี้คุณอายุแค่ 14 ปี วัยที่เราควรจะได้วิ่งเล่นสนุกกับเพื่อน หรือแอบปิ๊งรุ่นพี่ที่โรงเรียน แต่จู่ๆวันหนึ่ง คุณถูกผู้ใหญ่จับใส่รถม้า เดินทางไกลหลายร้อยกิโลเมตร เพื่อไปแต่งงานกับผู้ชายที่คุณไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ฟังดูน่ากลัวและเคว้งคว้างแล้วใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่า นั่นยังไม่ใช่ส่วนที่ยากที่สุด และเรื่องราวที่ History Bites จะเล่าให้ฟังในตอนนี้ มันไม่ใช่นิยายครับ แต่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ย้อนกลับไปในปี 1770 กับเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่ชื่อว่ามาเรียแองโตเนียครับ วันนั้นเธอเดินทางมาถึงเกาะกลางแม่น้ำไรน์ซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างบ้านเกิดของเธอคือออสเตรีย กับบ้านหลังใหม่คือฝรั่งเศส สิ่งที่รอเธออยู่ตรงนั้น คือกฎเหล็กข้อสำคัญที่ราชสำนักฝรั่งเศสยื่นคำขาดมาก็คือ เจ้าสาวที่จะก้าวเข้าสู่แผ่นดินฝรั่งเศส จะต้องไม่เหลือความเป็นออสเตรียติดตัวแม้แต่ชิ้นเดียว คุณเข้าใจความหมายจริง ๆ ของคำสั่งนี้ไหมครับ มันหมายความว่าเด็กสาววัย 14 คนนี้ ต้องยืนอยู่กลางกระโจม ต่อหน้าสายตาของคนแปลกหน้านับร้อย แล้วถูกสั่งให้ละทิ้งตัวตนเดิมออกไปจนหมดครับ เธอต้องถอดชุดกระโปรงที่เคยใส่ เครื่องประดับ หรือแม้แต่ของดูต่างหน้าจากบ้านเกิด เหลือเพียงตัวเปล่าๆ ยืนตัวสั่นเทาด้วยความประหม่าและความกลัว เพื่อรอให้คนเอาชุดใหม่ของฝรั่งเศสมาสวมทับลงไป วินาทีนั้นแหละครับ คือวินาทีที่เด็กหญิงมาเรียแองโตเนียได้ตายจากโลกนี้ไป และถูกแทนที่ด้วยมารีอองตัวเนตราชินีผู้โดดเดี่ยว ลองนึกดูสิครับว่า หัวใจดวงน้อยๆของเธอจะรู้สึกหนาวเหน็บขนาดไหน เมื่อต้องทิ้งตัวตนเดิมไว้ข้างหลัง แล้วก้าวเท้าเข้าไปในดินแดนที่ไม่มีใครรู้จักเธอจริง ๆ เลยสักคน พอก้าวเข้ามาในพระราชวังแวร์ซาย ถ้ามองจากภายนอกมันคือสวรรค์บนดินชัดๆ เลยครับ ทองคำอารามหรูหรา ฟู่ฟ้า ชนิดที่ว่ามองไปทางไหนก็เจริญหูเจริญตาไปหมด แต่สำหรับมารี ที่นี่มันคือกรงทองดีๆ นี่เองครับ คุณลองคิดดูนะครับ ปกติเวลาเราตื่นนอน เราก็แค่งัวเงีย ลุกไปล้างหน้าแปรงฟันแบบส่วนตัวใช่ไหมครับ แต่สำหรับราชินีแห่งฝรั่งเศส การตื่นนอนคือการแสดงครับ ทุกเช้าที่เธอลืมตาจะมีคนยืนจ้องเธออยู่เต็มห้องนอนเลยครับ ไม่ใช่แค่คนรับใช้นะครับ แต่เป็นพวกดัชเชส พวกคุณหญิงคุณนายที่แย่งกันเข้ามาดูเธอแต่งตัว จะหยิบเสื้อมาใส่ทีหนึ่งก็ต้องส่งต่อกันเป็นทอดๆตามยศถาบรรดาศักดิ์ ยิ่งยศสูงยิ่งได้อยู่ใกล้ราชินี ลองนึกสภาพดูสิครับ อากาศหนาวๆ มาเรียยืนตัวสั่นกอดอกรอเสื้อผ้า แต่พวกป้าๆมัวแต่เกี่ยงกันตามธรรมเนียมว่าใครจะมีเกียรติยศได้ส่งเสื้อให้เธอ เป็นคุณคุณจะรำคาญไหมครับ แต่เรื่องน่ารำคาญพวกนี้ยังเทียบไม่ได้กับความกดดันที่แท้จริงครับ เพราะหน้าที่เดียวที่ทำให้เธอมีตัวตนอยู่ในวังนี้ได้ คือการมีทายาทผู้ชายให้กับบัลลังก์ครับ แม่ของเธอจักรพรรดิมาเรียเทเรซาส่งจดหมายมากดดันแทบทุกอาทิตย์ เนื้อหาเดิมๆคือ เมื่อไหร่จะมีข่าวดี ต้องรีบมีลูกนะ ฝรั่งเศสกับออสเตรียจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันสักที เด็กสาวอายุ 15-16 ต้องแบกชะตากรรมของสองประเทศไว้บนบ่า แต่ปัญหามันอยู่ที่สามีของเธอครับ พระเจ้าหลุยที่ 16 ซึ่งตอนนั้นยังเป็นมกุฎราชนกุมาร ท่านเป็นหนุ่มขี้อาย พูดน้อย และดูเหมือนจะสนใจการไขลานนาฬิกามากกว่าการสนใจภรรยาแสนสวยที่อยู่ข้างๆ ลองนึกภาพความเงียบในห้องหอคืนแล้วคืนเล่าสิครับ ความเงียบที่ตะโกนบอกมารีทุกคืนว่า เธอยังทำหน้าที่ไม่สำเร็จ คุณเชื่อไหมครับว่า เรื่องส่วนตัวที่สุดระหว่างสามีภรรยาคู่นี้ กลับกลายเป็นวาระแห่งชาติที่คนซุบซิบกันสนุกปากไปทั้งทวีปยุโรป เวลาไม่ได้ผ่านไปแค่เดือน 2 เดือนนะครับ แต่มันผ่านไปถึง 7 ปี ใช่ครับ 7 ปีเต็มๆที่มารียังไม่มีวี่แววจะมีทายาท ลองนึกภาพความกดดันที่เธอต้องเจอสิครับ เดินไปทางไหนก็มีแต่สายตาจับจ้อง สายตาของพวกขุนนางที่มองมาแบบดูถูก เหมือนจะตั้งคำถามว่า เมื่อไหร่จะทำหน้าที่สักที หรือเป็นราชินีที่ล้มเหลวหรือเปล่า มันเจ็บปวดตรงที่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เธอเลยครับ พระเจ้าหลุยส์ที่ 16 สามีของเธอ มีปัญหาทางสุขภาพบางอย่างที่ทำให้ท่านไม่กล้ามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง บวกกับความที่เป็นคนขี้อาย ท่านเลยเลือกที่จะหนีปัญหาครับ กลางวันท่านก็หนีไปล่าสัตว์ ไปขลุกตัวทำกุญแจอยู่ในห้องช่าง พอตกกลางคืนก็นอนหันหลังให้ภรรยา แล้วหลับหนีความจริงไปเลย คุณลองเป็นมารีดูสิครับ นอนจ้องเพดานในความมืด ฟังเสียงลมหายใจของสามี พร้อมกับความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ไร้ประโยชน์ เป็นราชินีที่ทำหน้าที่สำคัญที่สุดไม่ได้ จนสุดท้ายครับ พี่ชายของมารีคือจักรพรรดิโจเซฟที่สองทนดูน้องสาวทุกข์ใจไม่ไหว ต้องเดินทางมาถึงฝรั่งเศส เพื่อจับเข่าคุยกับน้องเขยแบบลูกผู้ชายคุยกันว่าต้องแก้ปัญหายังไง และเชื่อไหมครับ หลังจากคุยกันครั้งนั้น ไม่นานปัญหาก็คลี่คลาย ในที่สุด มารีอังตัวเนตก็ตั้งครรภ์ลูกคนแรกได้สำเร็จ แต่น่าเศร้าครับ ที่แผลในใจตลอด 7 ปีที่ผ่านมา มันได้สร้างรอยร้าวลึกๆให้กับเธอไปแล้ว ความกดดันและความเครียดที่สะสมมานาน มันต้องการทางระบายออก และทางระบายที่เธอเลือก มันก็ดันเป็นทางที่อันตรายสุดๆซะด้วยสิครับ ทางออกที่ว่านั้นก็คือการใช้เงินแก้ปัญหาครับ คุณเคยเป็นไหมครับ เวลาที่เครียดมากๆ หรือรู้สึกว่าชีวิตมันว่างเปล่า เรามักจะอยากได้ของใหม่ๆ มาเติมเต็มความรู้สึกนั้น มารีเองก็เหมือนกันครับ ในเมื่อความสุขทางใจมันหาไม่ได้ เธอก็เลยพยายามเอาข้าวของสวยงามภายนอก มาถมความว่างเปล่าข้างในแทน มารีเริ่มเสพติดแฟชั่นอย่างหนักครับ เธอเปลี่ยนชุดวันละหลายรอบ สั่งตัดเสื้อผ้าใหม่ๆ แบบไม่ซ้ำ และที่พีคที่สุดจนกลายเป็นตำนานก็คือทรงผมครับ ทรงผมของเธอไม่ใช่แค่การเกล้าผมสวยๆธรรมดา แต่มันคือสถาปัตยกรรมบนศีรษะที่สูงขึ้นไปเกือบเมตร ช่างทำผมต้องยัดนุ่นใส่โครงเหล็ก ประดับด้วยขนนก ดอกไม้ หรือบางวันถึงขนาดจำลองเรือรบทั้งลำไปแปะไว้บนหัว ลองนึกภาพตามนะครับ เดินไปไหนทีก็ต้องระวังจะไปเกี่ยวโคมไฟระย้าตกลงมา พอกลางวันช้อปปิ้งจนหนำใจ ตกกลางคืนเธอก็หันไปหาความตื่นเต้นในวงไพ่ครับ มารีเล่นพนันหนักมาก คืนคืนหนึ่งเธอเสียเงินไปในจำนวนที่ชาวนาฝรั่งเศส หาทั้งชาติก็ยังไม่ได้จับ พอเงินหมดก็ขอเบิกคลัง พอคลังบ่นก็ไปอ้อนขอสามี พฤติกรรมแบบนี้แหละครับที่ทำให้คนเริ่มมองข้ามความน่าเห็นใจในตอนแรกไปหมดแล้ว กลายเป็นความหมั่นไส้แทน จนชาวบ้านเริ่มตั้งฉายาแสบๆให้เธอว่า มาดามเดฟิซิตหรือแปลเป็นไทยเจ็บๆว่า แม่เจ้าประคุณจอมผลาญ แต่เชื่อไหมครับว่า ต่อให้ใช้เงินไปขนาดนั้น เธอก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ ความวุ่นวายในวังแวร์ซายมันยังคงตามหลอกหลอนเธออยู่ดี จนเธอตัดสินใจทำสิ่งที่บ้าบิ่นยิ่งกว่าเดิมครับ สิ่งที่เธอทำคือการสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาเลยครับ โลกที่เธอจะได้หนีจากกฎระเบียบอันเคร่งครัด แล้วไปใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาที่เธอใฝ่ฝันมาตลอด เธอสั่งให้เนรมิตพื้นที่ส่วนหนึ่งในแวร์ซายให้กลายเป็นหมู่บ้านชนบทจำลอง หรือที่เรียกกันว่าเปอติทริยานองครับ ถ้าเราเดินเข้าไปในนั้น เราจะเห็นกระท่อมมุงจากแบบชาวบ้าน มีลำธารสายเล็ก มีกังหันน้ำ มีฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ฟังดูน่ารักอบอุ่นเหมือนหลุดเข้าไปในนิทานใช่ไหมครับ แต่ความพีคมันอยู่ที่ทุกอย่างในนั้นคือของปลอมที่ถูกจัดฉากขึ้นมาครับ วัวและแกะในฟาร์มของราชินีไม่ได้มีกลิ่นสาบเหมือนฟาร์มทั่วไปนะครับ แต่ว่ากันว่าพวกมันถูกจับอาบน้ำจนตัวหอมฟุ้ง บางตัวถึงกับมีโบผูกคอเดินเล่นไปมา ส่วนมารีอองตัวเนตก็จะถอดชุดหรูหราทิ้ง แล้วสวมชุดผ้าฝ้ายสีขาวเรียบๆ แกล้งทำตัวเป็นสาวชาวบ้านเดินถือนมที่รีดใส่ถังกระเบื้องเคลือบราคาแพง เล่นบทบาทสมมุติกับเพื่อนสนิทอย่างสนุกสนาน เธอมีความสุขมากครับที่ได้หนีออกจากหน้ากากราชินีมาเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เธอหารู้ไหมว่า การกระทำนี้มันกำลังกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ที่สาดลงไปในกองไฟแห่งความเกลียดชังครับ เพราะในขณะที่ราชินีกำลังเล่นสนุกกับการแกล้งจน ประชาชนฝรั่งเศสข้างนอกรั้ววังเขากำลังจนจริงครับ พวกเขาอดอยากไม่มีจะกิน พอเห็นราชินีเอาเงินภาษีมหาศาลมาสร้างฉากจำลองความยากจนเพื่อความบันเทิง มันเลยเหมือนโดนตบหน้าเขาอย่างจัง ช่องว่างระหว่างเธอกับประชาชนมันห่างกันจนกู่ไม่กลับแล้วครับ และในจังหวะนรกแตกนี่เอง ก็ดันเกิดเรื่องอื้อฉาวระดับโลกขึ้น เป็นคดีเพชรปริศนาที่สั่นสะเทือนราชบัลลังก์จนทำให้ชื่อเสียงที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดของเธอ พังทลายลงไม่เหลือชิ้นดี เรื่องวุ่นวายที่ว่านี้รู้จักกันในชื่อคดีสร้อยพระสอเพชรครับ มันคือสร้อยเพชรที่แพงที่สุดและอลังการที่สุดในยุคนั้น เรียกว่าเอาเพชรทั้งเหมืองมาเทกองรวมกันก็ว่าได้ จริง ๆ แล้วพระเจ้าหลุยส์เคยเสนอจะซื้อให้มารีนะครับ แต่เธอปฏิเสธไปเพราะเห็นว่ามันแพงเกินความจำเป็น แล้วเอาเงินไปสร้างเรือรบเพื่อชาติอย่างดีกว่า แต่เรื่องมันแดงขึ้นเพราะมีนักต้มตุ๋นหญิงคนหนึ่งชื่อว่าชานครับ ผู้หญิงคนนี้ฉลาดเป็นกรด เธอไปหลอกขุนนางชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งว่า ราชินีอยากได้สร้อยเส้นนี้มาก แต่ซื้อออกหน้าออกตาไม่ได้ ช่วยซื้อให้หน่อยได้ไหม แล้วราชินีจะคืนเงินให้ทีหลัง แผนนี้เนียนมากครับ ถึงขนาดไปจ้างหญิงสาวที่มีหน้าตาคล้ายมารี มาแอบพบกับขุนนางคนนั้นในสวนตอนกลางคืน เพื่อให้เขาเชื่อสนิทใจว่าเป็นราชินีตัวจริง สุดท้ายขุนนางหลงกล ซื้อสร้อยเพชรส่งให้ฉาน แล้วนางชานก็เชิดสร้อยเพชรหนี แกะเพชรไปกินสบายเฉิบ ความแตกตรงที่ร้านเพชรมาทวงเงินกับมารีอองตัวเนตนี่แหละครับ มารีงงเป็นไก่ตาแตกเลยครับ ฉันไปซื้อตอนไหน พอจับตัวคนผิดได้ มารีคิดว่าความจริงจะปกป้องเธอ เธอเลยให้มีการไต่สวนอย่างเปิดเผยเพื่อให้คนรู้ว่าเธอบริสุทธิ์ แต่มันกลับกลายเป็นหายนะนะครับ เพราะประชาชนเกลียดเธอเข้าไส้ไปแล้ว ต่อให้ศาลตัดสินว่าเธอไม่ผิด แต่ศาลเตี้ยของประชาชนกลับปักใจเชื่อไปแล้วว่า ราชินีมันร้าย มันอยากได้เพชรจนตัวสั่นแล้วสร้างเรื่องโยนความผิดให้คนอื่น จากแค่คนหมั่นไส้ คราวนี้กลายเป็นความโกรธแค้นระดับชาติครับ ชื่อเสียงของมารีอองตัวเนตป่นปรีไม่เหลือชิ้นดี และนี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ประชาชนรู้สึกว่า พอกันทีกับราชวงศ์นี้ จนนำไปสู่เหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตลูกผู้หญิงคนหนึ่งครับ มาถึงตรงนี้หลายคนน่าจะนึกถึงประโยคในตำนานที่ว่า ถ้าไม่มีขนมปังกินก็ให้ไปกินเค้กสิ ฟังดูเลือดเย็นใช่ไหมครับ แต่ความจริงก็คือมารีอองตัวเนตไม่เคยพูดประโยคนั้นเลยครับ มันเป็นแค่ข่าวลือที่ศัตรูสร้างขึ้นเพื่อทำลายเธอ แต่ด้วยความเกลียดชังที่มีอยู่ทุนเดิม คนก็เลยเชื่อทันทีโดยไม่ต้องเช็ค และเมื่อความอดอยากปากแห้งมันมาถึงขีดสุด ในวันที่ 5 ตุลาคม 1789 ฝันร้ายก็เดินทางมาเคาะประตูหน้าบ้านเธอจริง ๆ กลุ่มผู้หญิงชาวปารีสเดินขบวนฝ่าสายฝนจากปารีสมาที่แวร์ซาย พวกเธอตะโกนด้วยความโกรธแค้น และมุ่งหน้ามาหาเป้าหมายเดียว นั่นคือราชินี คุณลองนึกภาพมารีตอนนั้นสิครับกำลังนอนหลับอยู่ดีๆ ก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะเสียงคนพังประตูวังเข้ามา เสียงการปะทะกันหน้าห้อง วินาทีนั้น เธอไม่สนอะไรแล้วครับ นอกจากชีวิตของลูกๆ เธอต้องรีบคว้าตัวเด็กๆ วิ่งหนีตายผ่านทางลับในห้องนอน โดยมีแค่ชุดนอนบางๆ ติดตัว สุดท้ายเพื่อหยุดยั้งความบ้าคลั่ง มารีตัดสินใจทำสิ่งที่กล้าหาญที่สุดครับ เธอเดินออกไปที่ระเบียงห้องเพียงลำพัง เผชิญหน้ากับฝูงชนนับพันที่มีอาวุธครบมือเล็งมาที่เธอ วินาทีนั้นทุกคนเงียบกริบ เธอโค้งคำนับให้ประชาชนอย่างช้าๆ ด้วยความสงบนิ่ง ความกล้าหาญนั้นทำให้เธอรอดชีวิตมาได้ในคืนนั้นครับ แต่ชีวิตอิสระของเธอก็จบลงตรงนั้นเช่นกัน ครอบครัวราชวงศ์ถูกบังคับให้ขึ้นรถม้า เดินทางเข้าสู่ปารีสท่ามกลางฝูงชน ทิ้งแวร์ซายไว้เบื้องหลังตลอดกาลและกลายสภาพเป็นนักโทษกบฏที่พระราชวังตุยเลอรีสที่ทรุดโทรม อยู่ท่ามกลางศัตรูรอบทิศ จนพวกเขาตระหนักได้ว่า ถ้ายังอยู่ที่นี่ต่อไป คงไม่มีทางรอดแน่ ๆ เมื่อสถานการณ์มันบีบคั้นจนถึงขีดสุด ทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่สำหรับครอบครัวนี้คือต้องหนีครับ คืนวันที่ 20 มิถุนายน 1791 แผนการหนีระดับโลกจึงเริ่มขึ้น ราชวงศ์ผู้ยิ่งใหญ่ต้องยอมทิ้งยศศักดิ์ปลอมตัวเป็นคนรับใช้ธรรมดา พระเจ้าหลุยใส่ชุดพ่อบ้าน ส่วนมารีอองตัวเนตสวมบทเป็นพี่เลี้ยงเด็ก แอบลักลอบออกจากวังกลางดึกเพื่อมุ่งหน้าไปชายแดน หัวใจของมารีคงเต้นรัวยิ่งกว่ากลองศึกครับ เพราะถ้าพ้นชายแดนไปได้ เธอจะได้รับความช่วยเหลือจากพี่ชายที่เป็นจักรพรรดิออสเตรียทันที แต่โชคชะตากลับเล่นตลกครับ ด้วยความที่พระเจ้าหลุยอาจจะมองโลกในแง่ดีเกินไป คิดว่าประชาชนยังรักพระองค์อยู่ ขบวนรถม้าก็เลยเดินทางกันแบบไม่รีบร้อน แถมรถม้าที่ใช้ก็คันใหญ่โตสะดุดตา แวะพักกินข้าวกันเหมือนมาท่องเที่ยวมากกว่าหนีตาย ความหายนะมันเกิดขึ้นที่เมืองเล็กๆ ชื่อวาแรนครับ เมื่อนายไปรษณีย์คนหนึ่งเกิดสังเกตเห็นความผิดปกติ แล้วรู้สึกคุ้นหน้าพ่อบ้านร่างท้วมคนนั้น เขาก็เลยล้วงเหรียญทองในกระเป๋าออกมาเทียบ ใช่ครับ ใบหน้าพ่อบ้านคนนั้นเหมือนกับหน้ากษัตริย์บนเหรียญเปียบเลย จบเห่ครับ ข่าวแพร่สะพัดไปไวเหมือนไฟลามทุ่ง ชาวเมืองและทหารแห่กันออกมาขวางรถม้า กษัตริย์และราชินีถูกคุมตัวไว้ได้ทันควัน การเดินทางกลับปารีสครั้งนั้น คือฝันร้ายที่ยาวนานที่สุดของมารีเลยครับ จากราชินีผู้สูงศักดิ์ตอนนี้กลายเป็นนักโทษกบฏที่พยายามทิ้งประชาชน ตลอดสองข้างทางไม่มีเสียงโห่ร้องสรรเสริญอีกแล้ว มีแต่สายตาอาฆาตมารร้าย และเสียงตะโกนสาปแช่งตลอดทาง แต่สิ่งที่โหดร้ายกว่านั้นรอเธออยู่ที่ปลายทางครับ เพราะหลังจากเหตุการณ์นี้ พระเจ้าหลุยถูกตัดสินโทษประหารชีวิต ทิ้งให้มารี อองตัวเนตต้องเผชิญชะตากรรมเพียงลำพัง ในฐานะแม่หม้ายคาเป็ด ที่ถูกขังอยู่ในคุกมืดๆรอวันพิพากษา และการไต่สวนครั้งสุดท้ายนี้ มันคือบททดสอบจิตใจที่โหดร้าย และบีบหัวใจคนเป็นแม่ที่สุดเลยแหละครับ หลังจากพระเจ้าหลุยถูกประหาร ชีวิตของมารี อองตัวเนตก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นครับ แต่ความโหดร้ายมันยังไม่จบแค่นั้น สิ่งแรกที่พวกเขาทำเพื่อทำลายจิตใจเธอ คือการพรากลูกครับ คุณลองจินตนาการถึงหัวอกคนเป็นแม่ ที่ต้องกอดลูกชายวัย 8 ขวบไว้แน่น ในขณะที่ถูกสั่งให้แยกจากกัน พวกเขาพรากแม่ลูกออกจากกันไม่พอ ยังจับเด็กน้อยไปล้างสมองให้เกลียดแม่ตัวเองอีกด้วย มารีถูกขังเดี่ยวในคุกที่ทั้งมืดและชื้นจนถึงวันพิจารณาคดี ซึ่งบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่ศาลยุติธรรม แต่มันคือละครฉากใหญ่ที่เขียนตอนจบไว้แล้ว อัยการพยายามยัดเยียดทุกข้อหาให้เธอ ทั้งทรยศชาติ ผลาญเงินแผ่นดิน แต่เมื่อเห็นว่าหลักฐานยังดูอ่อนไป พวกเขาก็เลยงัดไพ่ตายใบสุดท้ายที่สกปรกที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ออกมาใช้ นั่นคือการกล่าวหาว่า เธอทำเรื่องที่ผิดธรรมชาติกับลูกชายตัวเองครับ ข้อกล่าวหานี้มันต่ำทรามและเลวร้ายเกินกว่าที่มนุษย์คนไหนจะจินตนาการได้ลง จนคนทั้งห้องพิจารณาคดีเงียบกริบ วินาทีนั้น มารี อองตัวเนตที่นั่งนิ่งมาตลอด เธอลุกขึ้นยืนด้วยศักดิ์ศรีของแพนเป็นแม่ แล้วพูดประโยคที่สะเทือนใจทุกคนว่า ที่ฉันเงียบ เพราะธรรมชาติของผู้เป็นแม่ ปฏิเสธที่จะตอบโต้ข้อกล่าวหาที่น่ารังเกียจเช่นนี้ แต่ฉันขออุทธรณ์ต่อหัวใจของแม่ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ น้ำเสียงที่สั่นเครือแต่ทรงพลังของเธอทำให้ผู้หญิงทุกคนในห้องนั้น แม้แต่คนที่เคยเกลียดเธอ ก็ยังต้องหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความเห็นใจ แต่น่าเสียดายครับ ที่ความเห็นใจไม่อาจเปลี่ยนแปลงคำสั่งตายได้ ศาลประกาศว่าเธอมีความผิด และต้องโทษประหารชีวิต ในคืนสุดท้าย เธอถูกตัดผมสั้นกุด มือถูกมัดไขว้หลังอย่างแน่นหนา เพื่อเตรียมตัวเดินเข้าสู่บทสุดท้ายของชีวิตในเช้าวันรุ่งขึ้น 16 ตุลาคม 1793 วันสุดท้ายของชีวิตมาถึงครับ ต่างจากพระเจ้าหลุยที่นั่งรถม้าปิดมิดชิดไปสู่ความตาย มารี อองตัวเนตถูกจับให้นั่งบนรถเกวียนเปิดโล่งครับ เพื่อให้ฝูงชนได้เห็นหน้า ได้รุมด่าทอ และแสดงความเกลียดชังใส่เธอได้อย่างถนัด ตลอดเส้นทางสู่ลานประหาร เธอต้องทนฟังถ้อยคำที่เจ็บปวดที่สุด แต่เชื่อไหมครับ ไม่มีสักวินาทีเดียวที่เธอก้มหน้าหรือร้องไห้ เธอนั่งหลังตรง สายตามองไปข้างหน้าด้วยความสงบนิ่ง สง่างามสมกับที่เป็นราชินีจนถึงวินาทีสุดท้าย เมื่อเดินขึ้นไปบนแท่นประหาร ร่างกายที่อ่อนแอทำให้เธอเซไปเหยียบเท้าของเพชฌฆาตเข้า และนั่นคือที่มาของประโยคสุดท้ายในชีวิตเธอครับ เธอเงยหน้ามองเพชฌฆาตแล้วพูดเบาๆว่า ขออภัยค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจเหยียบเท้า และอาจจะหมายรวมถึง ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใคร ไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องราวมันจบลงแบบนี้ เพียงเสี้ยววินาทีต่อมา ความเงียบก็เข้าปกคลุม ปิดฉากชีวิตของดอกกุหลาบแห่งแวร์ซายที่ถูกเด็ดทิ้งและขยี้ด้วยเท้าของความเกลียดชังตลอดกาลครับ มีคนเคยกล่าวไว้ครับว่า ประวัติศาสตร์มักถูกเขียนโดยผู้ชนะ แต่น้ำตาของผู้แพ้มักจะสอนความจริงของความเป็นมนุษย์ได้ดีกว่าเสมอ เรื่องราวของมารี อองตัวเนตอาจจะสะท้อนมาถึงพวกเราในยุคปัจจุบันได้ดีเลยนะครับ ว่าบ่อยครั้งที่เราเผลอตัดสินใครบางคนจากข่าวลือหรือภาพที่เห็นเพียงด้านเดียว เราอาจจะเห็นเขาหัวเราะ รวยล้นฟ้าหรือดูมีความสุข แต่ลึกๆข้างใน เขาอาจจะเป็นแค่เด็กที่หลงทาง และกำลังแบกโลกทั้งใบไว้ด้วยความเจ็บปวด เหมือนกับมารีก็ได้ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ หลังจากร่วมเดินทางกันมายาวนาน ฟังมาจนถึงวินาทีสุดท้ายนี้ คุณคิดว่ามารี อองตัวเนตคือนางมารร้ายที่สมควรโดนลงโทษ หรือเป็นแค่เหยื่อของกรงทองที่น่าสงสาร ลองคอมเมนต์บอกความรู้สึกหรือมุมมองของคุณไว้ข้างล่างหน่อยนะครับ ผมอยากอ่านความคิดเห็นของทุกคนจริงๆ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่พาไปสัมผัสหัวใจของประวัติศาสตร์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง History Bite ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่ายครับ สวัสดีครับ